ทำอะไรครับพี่วิทำอะไรเนี่ย
อ๋อพี่วิกำลังไหว้พระขอพรขอให้เกรดดีๆอยู่ค่ะพี่มาศ
อ๋อไหว้พระขอพร
ใช่
พี่ว่าพี่มาว่าช้าไปแล้วแหละ ถ้าเริ่มตอนเนี้ยไม่ทันหรอกต้องเริ่มด้วยตัวเองถ้าอยากให้ดีอ่ะพี่มาว่าเริ่มวันนี้เลยดีกว่า
อ้าว อ้าวเหรอคะงั้นมาเริ่มวันนี้กันเลยดีกว่าเนาะ
ครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพบกับผมครับสมมาตรสุดติ่งกระดิ่งแมวครับผม
วิสวยซิ่งสดิ้งจ้า
ครับผมเราสองคนเป็นพิธีกรรายการมอเตอร์สบ้านเองเจ๋งปะล่าครับผม
มาสอบบ้านเองเจ๋งป้าล่ะ ค่ะพี่มาศแล้วทำไมท่าแนะนำรายการของเราวันนี้ดู
ครับผม
soft ๆลงจังเลย
อ๋อที่มาซ้อมนะครับพี่เพราะว่าเราต้องดูงานด้วยเพราะว่างานวันนี้มันเป็นงานซ้อมๆงานพิธีการนะครับเป็นวันมาฆบูชาเราต้องแบบสงบเสงี่ยมเจียมตัวเอ้ยไม่ใช่
อ๋อ ค่ะ
สงบเสงี่ยมจิตใจ โอเคนิดนึงนิดนึงประมาณนี้ครับครับ
อ๋อนิดนึงนะคะเออว่าแต่วันนี้วันมาฆบูชาใช่ไหมคะวิก็มีเกร็ดความรู้มาฝากเพื่อนๆกันเนาะ
ครับผม ครับ
ไปดูกันเลยค่ะ
มาฆบูชาตรงกับวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม แต่ถ้าปีใดมีเดือนอธิกมาสจะเลื่อนไปเป็นวันที่ สิบห้า ค่ำเดือน สี่ โดยวันมาฆบูชามีความสำคัญคือ เป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์แก่พระสงฆ์เป็นครั้งแรก ซึ่งมีเนื้อหาใจความสำคัญคือ ทำความดีละเว้นความชั่ว ทำจิตใจให้บริสุทธิ์ ทั้งยังเกิดเหตุอัศจรรย์ขึ้นพร้อมกันถึงสี่ประการ อันได้แก่ หนึ่ง ตรงกับวันเพ็ญขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สาม ซึ่งพระจันทร์เสวยมาฆฤกษ์ สอง มีพระสงฆ์จำนวน หนึ่งพันสองร้อยห้าสิบ รูป มาประชุมกันโดยไม่ได้นัดหมาย เพื่อสักการะสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สาม พระสงฆ์ที่มาประชุมกันทั้งหมดล้วนเป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น สี่ พระสงฆ์ทั้งหมดได้รับการอุปสมบทที่เรียกว่า เอหิภิกขุอุปสัมปทา หรือการบวชให้โดยพระพุทธเจ้า ดังนั้นวันมาฆบูชาจึงมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่า วันจตุรงคสันนิบาต
สา
สาธุ
ธุ เป็นไงคะพี่มาศนอกจากวันนี้เราจะได้มาร่วมงานแล้วนะคะ เรายังได้เกร็ดความรู้และก็ไอความรู้อะไรเกี่ยวกับวันมามาฆบูชามากมายเลย
มัน พี่วินี่เยี่ยมจริงๆเลยนะครับรอบคอบดีมากเลย
เนอะ ค่ะสวยด้วยน่ารักด้วย
อุ้ยอุ้ย
ไหม
พี่มาประชด
<laughs> อ้าว อีกแล้วงั้น เออเราก็พูดกันมาพอเป็นพิธีแล้วเนาะ
ใช่เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศงานข้างในว่าเพื่อนๆเราเนี่ยมากันเยอะหรือยังโอเคไปกันเลยครับผม
ค่ะ
ธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยนะครับก็ขอเรียนเชิญน้องๆคณะครูอาจารย์ที่ปรึกษาหอพัก พนมมือขึ้นนะครับ ครับลำดับต่อไปนะครับก็ขอเรียนเชิญทุกท่าน บูชาพระรัตนตรัยจากพระรับเสียงเป็นลำดับต่อไป
สวัสดีค่ะท่านอธิการบดี คือว่าหนูอยากอยากให้ท่านอธิการให้โอวาทเกี่ยวกับวันมาฆบูชาให้กับนักศึกษาชาวมทสค่ะ
ครับ ก็ในฐานะที่มหาวิทยาลัยของเรานี่เป็นมหาวิทยาลัยอยู่ประจำนะครับ ในแต่ละปีนี้เราจะมีวันพระใหญ่อยู่สามวัน คือวันมาฆะวันวิสาขะและวันอาสาฬหะ ก็วันนี้มีนักศึกษาที่อยู่หอพัก จำนวนเยอะทีเดียวมาร่วมทำบุญแล้วก็เวียนเทียนนะฮะก็ขอให้อำนาจบุญกุศลความการกระทำดีของลูกๆนักศึกษาดลบันดาลให้ลูกๆนักศึกษามีแต่ความสุขความเจริญ ขอให้คิดเหมือนที่อาจารย์ได้บอกว่าทำดีพูดดีแล้วก็คิดดี ก็จะเป็นมงคลชีวิตครับ ก็ขออำนวยพรให้พวกเราโชคดีทุกคนฮะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้ะ
สวัสดีค่ะ รองอธิการนะคะ อยากให้รองอธิการให้โอวาทเกี่ยวกับวันมาฆบูชาให้กับนักศึกษามทสหน่อยค่ะ
ในวันมาฆบูชาเป็นวันดีของชาวพุทธนะคะ ก็ขอให้ลูกๆนักศึกษาทุกคนนะคะ มีความสุขกายสุขใจแล้วก็มีความ เอ่อเจริญก้าวหน้าในเรื่องการเรียนนะคะ สมหวังในเรื่องการเรียนขอให้ได้เอทุกๆทุกทุกๆคนเลย แล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงค่ะ
ค่ะ คือแล้วก็อยากทราบว่าสมมุติถ้าอยากท่านรองอธิการอยากจะชวนใครในมทสมาร่วมเวียนเทียนด้วยเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อยากชวนนักศึกษาค่ะมาร่วมเวียนเทียนด้วยขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือว่าอยากทราบว่าวัตถุประสงค์ในการจัดงานนี้อะค่ะ มีวัตถุประสงค์เพื่ออะไรเหรอคะ
ครับเอ่อเนื่องจากว่าวันมาฆบูชานะครับก็อย่างที่ เราพวกเราชาวพุทธได้ได้ทราบกันนะครับว่าเป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนา ซึ่ง ทุกครั้งเนี่ย ฝ่ายกิจการนักศึกษามหาลัยก็มีนโยบายที่จะจัดกิจกรรมทางด้านพุทธศาสนาเนี่ยในมหาลัยของเราเนี่ยทุกครั้งนะครับเพื่อทั้งนี้เพื่อที่จะให้นักศึกษาเนี่ยได้ได้ร่วมกิจกรรมโดยที่ไม่ไม่ต้องออกไปนอกมหาวิทยาลัยนะครับ
อ๋อค่ะ
ครับ
อาจารย์มาก
ขอบคุณนะคะ
ครับครับยินดีครับ
ค่ะ
ค่ะ ไม่ทราบว่าวันนี้นะคะมากับใครเหรอคะ
มากับมิตรใหม่เพื่อนครับ
อ๋อเพื่อนนะคะ แล้วอยากทราบว่ามาฆบูชาเนี่ยอยากพาใครในมทสมาเวียนเทียนเหรอคะ คิดว่าอยากพาใครมา
พิเศษหรือว่าแบบมาชวน
อยากพาที่ปรึกษาหอครับ
อ๋อทำไมทำไมล่ะคะ
ก็ก็ไม่ค่อยสนิทครับเลยอยากจะพามา
อ๋อค่ะ
เออเออว่าพี่ขอโทษที่เมื่อกี้พี่ลืมถามชื่อชื่ออะไรครับ
ท็อปครับ
ชื่อท็อป
ชื่อท็อป
จากสาขาอะไรครับผม
วิศวะยังไม่ยังไม่สังกัดสาขา
ปีหนึ่งใช่ไหมคะ
น้องปีหนึ่งน้องปีหนึ่งโอเคครับขอบคุณมากครับผม
ขอบคุณนะคะ
ครับผมเรามาจากรายการมทสบ้านเองนะครับวันนี้จะรบกวนเวลาพี่แป๊บนึงว่าถ้าเกิดวันมาฆบูชาเนี่ยเวียนเทียนใช่ป่ะพี่อยากจะชวนใครในมทสมาเวียนเทียนกับพี่ครับผม
อ๋อพี่ก็ชวนเพื่อนๆแหละครับ
ชวนเพื่อนๆเนาะครับเพราะเพราะเพราะอะไรครับผม
อ๋อพี่ยังโสดอยู่ครับ
โอ้พี่ยังโสดอยู่ครับ
อ๋อพี่ยังโสดอยู่ครับ
อ๋อพี่ยังโสดอยู่นี่พี่ยังโสดอยู่
เออเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนว่าแต่ลืมถามชื่อพี่
เออลืมถามชื่อพี่อีกละ
พี่ชื่ออาร์ตครับ
เรียนสาขาอะไรครับผม
เรียนวิศวกรรมไฟฟ้าครับ
วิศวกรรมไฟฟ้านะครับพี่ยังไม่มีแฟนนะครับเพื่อนๆผู้หญิงคนไหนสนใจนะครับเนี่ยพี่ยังไม่มีแฟนวิศววิศวกรรมไฟฟ้าอนาคตรุ่ง
ค่ะ
ขอบคุณมากครับผม
ครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ
ชื่อชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อชื่อวินครับ
อยู่อยู่หอ หอไหนคะ
หอสิบเอ็ดครับ
ก็อยากจะสัมภาษณ์ว่าถ้าวันมาฆบูชานี่อยากอยากจะชวนใครมาร่วมแบบมาเวียนเทียนด้วยเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ก็ที่ผ่านมาก็จะเป็นน่าจะเป็นพ่อแม่ครับ
อ๋อพ่อแม่แต่ว่าตอนนี้อยู่มหาลัยใช่ไหมคะก็อ๋อต้องมากับเพื่อนๆใช่ไหมคะมาทั้งหอเลยหรือเปล่าคะ
ก็เท่าที่เอ่อเท่าที่มีครับเท่าที่มีครับ
ค่ะค่ะขอบคุณนะคะ
ครับผมครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
สวัสดีค่ะไม่ทราบว่าชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อเต็มหรือชื่อเล่นชื่อเล่นครับ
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 เอาชื่อชื่อเล่นก็ได้ค่ะ
ชื่อทูนครับผม
ชื่อทูน
ครับ
ทูนเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
วิศวะปีหนึ่งครับผม
คือพี่อยากจะถามว่าสมมติถ้าเวียนเทียนในวันมาฆบูชาอยากชวนใครมาเวียนเทียนด้วยเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
อยากชวนเพื่อนสนิทครับผมก็ว่าเราสนิทกันเราก็อยากมาได้ทำบุญด้วยกันครับ
เพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อหรือเปล่า
โอ้ไม่ครับ <laughs> ไม่ครับผม
อ๋อค่ะงั้นก็ขอบคุณนะคะ
ครับ
สวัสดีค่ะ คือว่าอยากจะสัมภาษณ์ว่าวันมาฆบูชานะคะพี่อยากจะมาร่วมเวียนเทียนกับใครเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
ไม่มีครับไม่มีครับ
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 ไม่มีคือแบบพ่อแม่พี่น้องหรือว่าอะไรแบบนี้ไม่มีเหรอคะ
ก็ถ้าถ้ากลับไปบ้านก็มีเวียนเทียนกับพ่อแม่ครับแต่ว่าถ้าอยู่นี่ก็มากับเพื่อนน้องครับ
อ๋อค่ะขอบคุณนะคะ อุ้ยเราเจอพิธีกรของเราค่ะนะคะกำลังทำอะไรกันอยู่ไม่รู้เดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์กันนะคะ พิธีกรนั่นไงนั่นไงมาทำอะไรแอบมาทำอะไรอ่าสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
นะคะคือแบบว่าวันนี้มาทำอะไรกันนี่
วันนี้มาเวียนเทียนค่ะที่อาคารแปดสิบพรรษาค่ะ
แล้วแล้วมากับใครบ้าง
มากับเพื่อนๆค่ะสี่ห้าคนค่ะ
ห้าคนค่ะ สมมติถ้ามาเวียนเทียนนะคะ วันมาฆบูชา น้องอ้ายอยากจะชวนใครมาเวียนเทียนด้วยพิเศษไหมแบบคู่เวียนเทียนอะ
ค่ะ ก็อยากจะชวนเพื่อนๆนี่แหละค่ะ เพราะว่าก็ก็อยู่หอด้วยกันทำอะไรด้วยกันหลายๆอย่างก็อยากจะให้เพื่อนมีส่วนร่วมในการเวียนเทียนด้วยกันนะคะ
อ๋อค่ะ ค่ะงั้นก็ขอบคุณมากนะคะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรเหรอคะ
ชื่อมิวค่ะ
ชื่อมิว มิวเรียนอยู่สาขาอะไรคะ
เทคโนโลยีสารสนเทศค่ะ
อ๋อไอทีอยู่ปีชั้นปี
ปีชั้นปีที่หนึ่งค่ะ
ค่ะอ๋อพี่อยากจะทราบว่าวันมาฆะในวันมาฆบูชานี้น้องมิวอยากจะชวนใครมาแบบเวียนเทียนด้วยเป็นพิเศษไหมคะ
อยากชวนครอบครัวมานะคะ แต่ว่าอันนี้อยู่ในมอก็เลยชวนเพื่อนๆมาค่ะ
อ๋อค่ะค่ะครั้งต่อไปแบบไม่มีแบบอยากชวนแฟนอยากชวนอะไรแบบนี้มีไหมคะแบบ
ถ้ามีโอกาสก็อยากชวนค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อิ่มบุญครับพี่วิอิ่มบุญ
โอ้ยมีหน้าดูหน้าตาพี่มานี่ผ่องใสเชียวนะคะ
อ๋อหน้าตาอย่างนี้ก็เขาเรียกว่าอิ่มบุญไงครับ
ค่ะ
นี่แหละครับเห็นไหมครับว่ามทสเราเนี่ยไม่ใช่ว่าจะมีแค่การเรียนการสอนที่ดีอย่างเดียวนะครับยังมีกิจกรรมดีๆให้นักศึกษามทสเราเนี่ยได้ขัดเกลาจิตใจให้เราเนี่ยมีคุณธรรมที่ดีครับก่อนที่ออกเราจะได้ไปทำงานจริงในสังคมที่เรียกว่าแบบแข่งขันเนาะ
ใช่คล้ายๆกับว่าปลูกฝังคุณธรรมให้กับนักศึกษาว่างั้น
ใช่ครับ
ค่ะถึงแม้เราจะอยู่ในรั้วมหาวิทยาลัยนะคะแต่ทางมหาวิทยาลัยของเรานะคะก็จะมีมีการปลูกฝังจริยธรรมคุณธรรมให้กับนักศึกษานะคะ
ถึงได้มีนักศึกษาที่แบบที่หล่อหน้าตาดีและมีคุณธรรมดีอย่างพี่มาศไงครับ สำลักอะไรอะพี่วิ
สำลักความดีของพี่มานมั้งคะ
อ๋อนึกว่าสำลักความหล่อของพี่
อ๋อค่ะงั้นเราก็พักเรื่องสำลักไว้ก่อนเนาะเพราะว่าตอนนี้เราก็รู้สึกอิ่มอิ่มบุญอิ่มเอิบจิตใจสบายใจกันแล้วนะคะ
อ่ะฮะครับผม อิ่มบุญ ใช่ ครับอย่างนี้เราต้องสามสี่
ค่ะ สาธุ
สำหรับวันนี้เราสองคนก็ขอลาไปก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ มทสบ้านเองเจ๋งปะล่ะ